วันเสาร์จะเหงาได้ไง มากันอีกแล้วกับเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะวันนี้ก็จะมีซี่โครงกระดูกอ่อน มะนาว มะเขือเทศ เครื่องต้มยำ หอมแดง กระเทียม พริกแกงสด รากผักชี มะนาว ผักชีใบเลื่อยค่ะ มะขามเปียกด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ จุดแก๊สค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง รากผักชี น้ำเดือดแล้ว ใส่เกลือลงไป ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสหอยค่ะ ง่ายๆสไตล์เรานะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ รสดีค่ะ กระดูกอ่อน ซี่โครงกระดูกอ่อนค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วช้อนฟองออกนะคะ น้ำจะได้ใสๆค่ะ ช้อนฟองออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยตักออกนะคะ ระหว่างนี้เราก็ช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ น้ำจะได้ไม่ขุ่นค่ะ หลังจากตุ๋นทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกโขกลงไปค่ะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาค่ะอืมใส่มะนาวนะคะ ถ้าเราไม่ปิดเตาแล้วเราใส่มะนาวลงไปเลยมันจะออกขมนะคะ นี่ค่ะ พร้อมแล้วไปตักเสิร์ฟใส่ถ้วยกันเลยค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผักชีใบเลื่อยลงไปเลยค่ะ ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทาน
อืมยอดครบรส เปรี้ยวนำมาเลย อร่อยครับ